ดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นจะไปทำอาหารเราจะมาดูผลงานที่เราจะปลูกผัก กินกันนะคะ วันนี้จะให้ท่านผู้ชมดูการปลูกต้นหอมนะคะ ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ต้นหอมช่วงนี้ก็จะแพงมากเลยค่ะ เราไปดูกันค่ะนี่นะคะ ปลูกต้นหอม อันนี้ ปลูกแล้วนี่เราฉีดน้ำนะคะ ฉีดน้ำแล้วก็นี่สะระแหน่ค่ะ ต้นหอมเราก็จะปลูกอยู่ตรงนี้หน่อยนึง นี่นะคะ แล้วก็มีต้นพริกค่ะ เล็กๆน้อยๆนี่ค่ะ ปลูกสะระแหน่ค่ะ เนี่ยค่ะ โดยเฉพาะต้นหอมในช่วงนี้จะแพงมากๆเลยค่ะ10 บาทมีอยู่แค่ 3-4 ต้น ก็เลยลองปลูกเอง นี่นะคะ ได้ผลมากเลยค่ะ ดีใจ นี่ค่ะ กำลัง เราเอาหัวหอมแล้วก็ตัดแล้วก็จิ้มลงไป ในดินค่ะ อันนี้ ประมาณ5 วันค่ะ ขึ้นมาขนาดนี้นะ ดีจังเลยค่ะ เอานี่ก็คือต้นพริกนะคะ พริกที่เราปลูก นี่ค่ะ มันขึ้นมาจากดินเองนะคะ ซึ่ง อันนี้ ขึ้นมาแล้วก็เราก็เลยรดน้ำไว้เนี่ยค่ะ มันขึ้นมาดีมากๆเลย ออก พริก ออกเมล็ดแล้วนะคะ เม็ดพริก เราเอาไปใช้บ้างแล้วค่ะ เนี่ยค่ะกำลัง อันนี้เรา ดีใจที่ว่าปลูกแล้ว เอามาปลูกแล้วมันขึ้น เพราะเห็นเป็นต้นพริกเล็กๆก็เอามาฝังไว้ นี่ค่ะ แล้วก็จะปลูกใบเตยนะคะ ตามกระถางต้นไม้ที่ปลูกมะลินี่นะคะ นี่ค่ะ ใบเตยแล้วก็นี่ค่ะ ก็จะปลูกมะลิ นี่ค่ะ ก็คือใช้ประโยชน์ได้อะค่ะ ท่านผู้ชมคะวันนี้เราจะทำขนมหวานซึ่งเป็นของทางภาคใต้นะคะ ให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ เป็นบวชข้าวโพดค่ะ ก็มีส่วนประกอบไม่มากนะคะ เราไปดูวัตถุดิบกันไปค่ะ วัตถุดิบนะคะ มี น้ำตาลปึกค่ะ น้ำตาลซึ่งทำมาจากอ้อยนะคะ แล้วก็ใบเตยซึ่งเราปลูกเองข้าวโพดเราซื้อมาจาก ที่ห้างนะคะ แล้วก็เกลือ แล้วก็กะทิผงนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะ ละลายและใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสียหรือว่า มีกลิ่นเหม็นนะคะ เราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะหั่นข้าวโพดนะคะ นี่ค่ะ หั่นข้าวโพด เอาออกแล้วก็เราก็หั่น อย่างนี้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ เอากะทิผงนะคะ เทหมดเลยค่ะ แล้วก็เอาน้ำอุ่นๆนะคะ ละลาย นี่ค่ะ ละลายให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็คือ เอากะทิ ผงมาละลายด้วยน้ำอุ่นๆนะคะ ที่จริงเป็นน้ำร้อนเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะละลายเร็วกว่ากัน ก็พยายามอย่าให้มันเป็นเม็ดนะคะ อันนี้เราทำแบบ ไม่ต้องใช้กะทิสดนะคะ เพราะว่ากะทิสดจะค่อนข้างหายากนิดนึง ค่ะ นี้เราก็ละลายแล้ว เดี๋ยวเราก็เอายกขึ้นตั้งไฟนะคะ นี่นะคะ เราเอาใส่แล้วก็ เอาตั้งไฟไว้สักพัก หนึ่งนะคะ ให้ แล้วเราก็ใส่ เราเก็บกะทิไว้นิดนึงนะคะ เอาไว้ใส่ตอนหลัง ตอนนี้ เราก็ ใส่น้ำตาลไปเลยค่ะ เอาสัก2ชิ้นก่อนนะคะ2ก้อนก่อน แล้วก็ละลายน้ำตาล แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ เพิ่มน้ำอุ่นไปอีกนิดนึงค่ะ กะทิผงเขาจะไม่มีค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่นะคะบางกะทิก็จะใส่ อบฟันเทียนนู่นนี่นั่นคืออันนี้เรา กะทิผงเขาจะไม่ค่อยมีกลิ่นบางท่านก็ไม่ชอบนะคะสำหรับควันเทียน อันนี้เราก็เอาใบเตยใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้มีกลิ่นหอมๆนะคะ หอมใบเตยแล้วก็หอม น้ำตาล แล้วก็กะทิค่ะ เราจะไม่มีสิ่งเจือปนอย่างอื่นอยู่เลยนะคะสำหรับอาจจะเป็นน้ำดอกไม้หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะบางท่านก็ไม่ชอบนะคะ เราก็ ไม่ต้องใส่เราก็เอาแบบเพียวๆเลยค่ะ ตอนนี้ ก็ นิดๆแล้วนะคะเดือดนิดๆเราก็ ใส่ข้าวโพดลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ ใส่ข้าวโพดลงไปได้เลย แล้วรอจนเดือดแล้วให้ ข้าวโพดสุกแล้วเดี๋ยวเราก็เติมกะทิเป็นอีกนิดนึงแล้วก็ลองชิมดูว่าเราชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลถ้าเราไม่ชอบก็ไม่ต้องเพิ่มนะคะ อันนี้นะคะเดือดแล้วค่ะ ตอนนี้ เราจะเอา น้ำ ลอยดอกมะลินะคะซึ่งหอมนิดๆเอาใส่ลงไปเติมไปสักนิดนึงค่ะ นี่ค่ะเราแช่ไว้นานแล้วดอกมะลิซึ่งเราปลูกเองนะคะ ไม่มีสารพิษไม่มีอะไรเลยค่ะ เติมลงไปนิดนึงแล้วก็หัวกะทิเหมือนกับกะทิที่เหลือไว้ ใส่ลงไปอีกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ยก ลงได้เลยนะคะ ตอนนี้ รสชาติก็เค็มกลมกล่อมแล้วก็ไม่หวานมากค่ะ เดี๋ยวเรายกขึ้นตั้งโต๊ะไว้ สำหรับใครจะทานตอนไหนก็ได้นะคะสำหรับ เด็กๆจะทานก็ได้ เรียบร้อยแล้วนะคะ เรายกขึ้นตั้งโต๊ะได้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแกงบวชข้าวโพดค่ะทำกันแบบง่ายๆสบายๆนะคะ สมัยก่อนคุณแม่เคยทำให้ทานนะคะ แต่ตอนนี้เราก็จะทำให้ลูกๆทานบ้างนะคะ เอาไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมชมกันคอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ